ก็เราจะตานกันหมดอ่ะ ฮัลโหล อย่าเงียบ
ฉันนั่งดูคลิปที่เขาเป็นแพทเก่าโยโร
<laughs> เป็นไงบ้าง ใครใครแคสแพทเก่าอะ
พี่เจพี่เจพี่เจตั้งแต่มันเป็นคลิปเก่าของพี่เจเขาอะ
อ๋อ ที่ไปดูตัวเองเล่นเหรอ
ใช่
อุ้ยร้านแกนเฮเว่น
แก๊สเฮเวน
โอโตฮาเว
อย่าเปย์ไม้นะใครเปย์ไม้ฉัน
ได้เลย
ใช้ไปละหนึ่งไม้ใช้ไปละสองไม้ใช้ไปละสามไม้
แท็ปเปอร์วะแท็ปเปอร์วะ
โอ้ my god
อุ้ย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 
ไอ้ฉันเจ็ดสิบสองไม่เป็นไงฉันฉันฝึกเจ็ดสิบสองแป๊บหนึ่ง
อุ้ย อุ้ย อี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  ว้าย เฮ้ยตอนพิเศษอะเห็นไหม วางแถบเฉย เห็นกูอีกโอ้
เฮ้ยได้ได้อยู่ได้อยู่ เราฝึกเจ็ดสิบสองอยู่แป๊บหนึ่งเพื่อนต้องปั่นเครื่องอะเมื่อกี้ฝึกเจ็ดสิบสอง
ยะ รู้นะว่าวางแถบอะ เห็นไม่ใช่ไม่เห็น
แปะเลยเบล
ไม่แปะไปไม่ได้โดนไล่อยู่
ตรงไหน
โอ้ย ฉันจำเป็นต้องเปย์ไม้
เปไปแล้วหนึ่งแผ่นใช่ไหม
ใช่ ฮิวหน่อยอ่ะ
ลบหนึ่งแต้ม <laughs> หนึ่งแต้ม
หนึ่งแต่ เฮียอะไรเนี่ย เอา
เสร็จแล้วหนึ่งเครื่อง
กูไปละ เห็นนะว่าวางแถบไว้ตรงหน้าน่ะเออตรงประตูบ้านเล็กที่ไม่มีไม้
แอบอยู่ตรงไหนอะ เบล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 
หิว
เพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมา
ประตูบ้านเล็กที่ไม่มีไม้เดี๋ยวเขาไปแปะให้
โอเคไปไปเลยไป
ใช่ไหม เออ
ไม่ต้องงงว่าทำไมฉันเงียบนะฉันกำลัง
แปะหนึ่ง
แปะหนึ่ง
แปะไปหนึ่งช็อต ยอด มีใครไปช่วยเพื่อนไหมครับ
ดูก่อน เขากำลังไปช่วยแต่เขาดูอยู่ มันช่วยไม่ได้วะมันเหมือนกำลังจะมา มันแคมป์
ฉันไม่มีไดหา ฉันไม่สามารถจูบได้สนุกสนาน ถ้าฉันเล่นเดวิดมันก็ไปอีกอย่างหนึ่งโอ้ย
You suck!
ฟัก
ไม่มีแท็บเลยเหรอวะ สุดยอด
อะไร moonwalk อะไร อะไร มันมันกลับไปมันกลับไป
เอ๊ะมันกลับไป
Fuck เจอโทเทมก็ถอนเลยนะ กันมันมีตาแดง
เออ ทีนึง เพื่อนเปิดเปิดแท็บอยู่ สุดยอด ไปแล้วหนึ่งไม้
หนึ่งคะแน
เออไปแล้วแตกด้วย
น ลบหนึ่งแต้ม
เฮ้ยเพื่อนมีงั้นงั้นเพื่อนมีงั้นงั้น
เอ้า
ถ้ามันมีงั้นงั้นน่าแต่มันไอเนี่ย
ยังงั้นไม่โอเค ได้ไหม
ไม่ได้ไงเมื่อกี้ครึ่งหลอดละ Help me bro
I can't blow โอ้ห้องวีสองสองคนเลยเหรอ ไปไม่ได้อ่ะ ต้องให้คอเด็ดไปอ่ะ ใช่ปะคอเด็ดปะวะ
คอเด็กกำลังไปคอเด็กมันนั่งยอง
คอเด็ดหนูควรไปลูก เข้าใจปะ Hey come come to come to insert dick insert dick to my ass.
Help me help me first bro help me first bro
Hey bro
help me first
bro bro
เออ
bro bro แฮม
เร็ว bro ขอขอ
แฮม โอ้ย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 เมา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 กูเป็นบ้า
ไปไปไป เออ
เออ
ได้หายไปหนึ่งสเต็ป
อ่ะมานี่มา
อ้าวเพื่อนโดน
เขาทเวิร์กอยู่
เข้ามันเข้าห้องวีเนี่ยเลยเราเฮลกันให้เสร็จแล้วก็เราไปช่วยเพื่อนไหมเขามีบอลไทม์
ได้ อะไรวะน่ะ
เร็วเร็วเร็ว
ไม่ไม่ไม่มันอุ้มเพื่อนมันอุ้มเพื่อน
เร็วเลยเร็วเลย
โอ้ยอย่าปล่อยสิ
เดี๋ยวไปช่วยเพื่อน
ค่อยๆค่อยๆ
ปฏิบัติการพิเศษรับสุดยอด
รู้จักเปล่า เอฟ บี ไอ ไอ้สัตว์
เอา
เอาเดี๋ยวเหลืออีกคนเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาจัดการ
เขาไปช่วยเขาไปช่วย
เองช่วยเดี๋ยวเขากวนตีนมันให้ ว้ายอ๋อติดแถบ อะไรเล่าอย่าตีกูสิ อะไรกูซีน
อเลกูซี
โอ้ยดิ้นรนไม่ได้มันไปแล้วมันกลับมันกลับมันกลับ ว้าย
เรียบร้อย หนึ่งแผ่นเฮ้ย
หนึ่งดอก
เฮ้ย
หันหลังอีก
ไม่ได้ขอโทษ
มันเอาแถบที่แบบ เออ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 โดนโดนโดนคือล้มอ่ะ
ทำเหรอ อ๋อ
ฮุกติดบลูทูธ
คุก ใจเย็นใจเย็นไม่อยู่ก็ไปทำ
อ้ำ อ้ำ หนึ่งแผ่น
ไม่นะคุณลบไปสองคะแนนแล้วเนี่ย
ชื่อฉันล้มไม่ทันเพราะว่าฉันโดนฉันติดแถบไง ขยะ เข้าใจไหมว่าขยะ
แต่มันไปเอาเพื่อนแล้วมันไปเอาเพื่อนแล้ว
ดีมาก เรือลื่น ขึ้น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 
เฮ้ย แต้มช่วยกูเต็มแม็กซิมัมมาแล้วเนี่ย อ่ะ เบล เบล
อ้ำอ้ำ
กดกด
กดไม่ได้กดไม่ได้
กด
กูไม่สามารถโอ๊ย
เออปลดขอบคุณ รอดรอดไม่แตกไม่ถึงกับแตกรอด
มาอ้ำมาฮิวสิ
ไม่ไม่ฮิวไม่ได้ตอนนี้ยังฮิวไม่ได้
เมื่อกี้มีไม้นะเออหนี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 บ้านเล็ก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 ยังไม่ได้ใช้ไม้ บ้านเหลี่ยม
พวกเราจะแตกกันสองคนไม่ได้นะเบล แต่ไม่มีแถบ มาเฮล
ขยับไปอีกได้ไหมขยับไปอีกได้ไหม มันมาอ้ำ
เบล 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 สเปรย์หนึ่งแผ่น
วู้ฮู้
หนึ่งดอก
วู้ ฮู้ ว้าว ว้าววี อยู่ตรงไหนวะ
หนึ่งแผ่น
ว้าววี มีเดียวแปดเมตร
ตายรอเสมอกันเบล
เสมอกัน
เสมอกันจับมือไว้แล้วไปด้วยกันจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน
อ้ำ รวมตัวรวมตัวรวมตัวแม่งมอง
เมนก็ได้
ดูแม่งมอง
ไม่เคยเห็นคนเล่นอีเมลตัวไหนนะสิ
แย่ไม่นะ ไม่นะไม่นะ บายบายอัน
ไม่นะมันอุ้มฉัน เฮ้ยเขาปล่อยไม่ปล่อยไอ้หอยหลอด เขาไม่ปล่อยฉัน
จุกจุกกูกูคานจุกกูคานจุกอย่า
เขาไม่ปล่อยฉัน
เขาไม่ปล่อยฉันเหมือนกันแหละเพื่อน
รอบนี้เราเสมอ รอบนี้เราเสมอเบล
เสมอ
เสมอกันแหละ
บายบาย